สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ฟังที่เคารพ กับผมขนองเนินอุไรจากนิตยสาร Lokthip นะครับ วันนี้ก็เราก็ ยังมาคุยกันเรื่องตายแล้วไปไหนนะครับ <coughs> เรา <coughs> คราวนี้ก็จะเริ่มด้วย เรื่องของ เด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนิน ระลึกชาติซึ่งได้เขียนมาโดยคุณสุนิสาวงรามนะครับ ก็เรื่องราวเป็นอย่างไรก็ขอเชิญฟัง เป็นธรรมดาที่ หลายคน สนใจในเรื่องราวอดีตแต่ปางหลัง ของตนเองและของผู้อื่น จนบ่อยครั้งต้องพากันไปหาหมอดูบ้างนั่งทางในบ้าง ฉะนั้น ในวันนี้จึงขอนำเอาเรื่องราวการระลึกชาติ ที่ภาษาบาลีเรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ อันเป็นหนึ่งในความรู้พิเศษ6ประการ ของหมวดอภิญญา6หรือ ชระพิญโย หรือหนึ่งในหมวดของเตวิโชหรือวิชาสาม พร้อมบุคคลตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟัง ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอทบทวนว่า หลักวิชาสาม ในหมวด เตวิโชนั้นได้แก่ ทิพจักขุญาณ การมีความสามารถในการรับรู้ รับสัมผัสด้วยใจคล้ายตาทิพย์ 2. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ระลึกชาติความเป็นมาในอดีต 3. อาสวัคยญาณการหมดสิ้นกิเลส หลุดพ้นจากวัฏสงสารเข้าสู่พระนิพพานได้ สำหรับญาณหรือความรู้พิเศษ6ประการ ในหมวดฉลพิญโยคือ 1. อิทธิฤทธิ์ ความสามารถในการแสดงฤทธิ์ต่างๆเหาะเหินเดินอากาศดำดินเดินบนน้ำ เสกเป่าเนรมิต ซึ่งความสามารถในข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านห้ามภิกษุสงฆ์สาวกแสดง 2. ทิพโสตการมีหูทิพย์ สามารถฟังเสียงใกล้ไกล เสียงจากต่างภพต่างภูมิ ได้ยินและเข้าใจรู้เรื่องทุกอย่างที่อยากรู้ ใครนินทาว่าร้ายใกล้ไกลก็ได้ยิน ใครพูดจริงพูดโกหกก็รู้ และในข้อนี้เรียกชื่อได้อีกอย่างหนึ่งว่า ทิพโสตญาณ การรู้ได้เหมือนมีหูทิพย์ 3. จุตูปปาตญาณ รู้การเกิดการตายของคนและสัตว์ 4. เจโตปริยญาณ รู้ความรู้สึกรู้ความในใจรู้ใจของคนและสัตว์ 5. บุพเพนิวาสา นุสติญาณ การรู้รึกชาติจดจำเรื่องราวแต่หนหลังได้ 6. อาสวัคยญาณรู้การทำกิเลสให้สิ้นไปจากตน การระลึกชาติหรือบุพเพนิวาสานุสติญาณนั้นท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็หมายถึงการจดจำได้ถึงเรื่องราวของตนเองแต่หนหลัง ก่อนมาเกิดในชาติปัจจุบันเป็นสำคัญ จะย้อนถอยหลังออกไปอีกกี่ภพกี่ชาติ ก็แล้วแต่ความสามารถพิเศษของแต่ละบุคคลไป และอาศัยปัจจัยประกอบการต่างๆกันด้วย การระลึกชาติของบุคคล พอจะสรุปรวมได้เป็นสองประเภทคือ การรู้และจำได้เองตั้งแต่เด็กซึ่งปรากฏ ตอนสื่อความหมายให้ผู้ใหญ่เข้าใจได้ประเภทหนึ่ง กับอาศัยการฝึกฝนภาวนา ตามหลักวิชาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาอีกประเภทหนึ่ง สำหรับบุคคลประเภทที่รู้เรื่องราวในอดีตได้เอง เราก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้าง แต่ไม่บ่อยนัก ซึ่งการรู้รึกได้ก็ไม่ประติดประต่อ จำได้เพียงเฉพาะบางเรื่องราวที่ฝังใจเป็นตอนๆและจากอดีตชาติอันใกล้เท่านั้น ทั้งนี้เพราะอะไร ท่านสาธุชนที่รัก ตามหลักการว่าไว้ผู้ที่จดจำเรื่องราวแต่หนหลังก่อนเกิดของตนได้ จะเป็นผู้ที่ตายจากคนแล้วมาเกิดเป็นคน หรือตายจากคนไป เป็นเทวดาหรือนางฟ้าเป็นพรหม ไม่นานก็ลงมาเกิดเป็นคนใหม่ตามวาระหน้าที่ หรือตายจากสัตว์ใหญ่เช่นช้างที่ใกล้ชิดกับคนมาก รู้ภาษา คนจิตผูกพันอยู่กับคน แล้วก็มาเกิดเป็นคนเป็นต้น อย่างนี้ จะเล่าเรื่องแต่หนหลังของตนได้ คล้ายตื่นจากฝันและยังจำความฝันนั้นได้อยู่ เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะร่างกายจากอัตภาพเดิม ไม่ทิ้งช่วงนานจนเกินไป ตัวอย่างแบบนี้มีให้ ทราบกันอยู่บ่อยๆแล้ว สำหรับพวกเราอีกหลายคนหรือเรียกว่า เป็นส่วนมากก็ว่าได้ที่เกิดมาแล้วไม่รู้อะไรเลยจำอดีตไม่ได้ ท่านกล่าวไว้ว่ามีอยู่สองกรณี ที่เป็นอย่างนี้เพราะต้องผ่านกาลเวลาทุกขเวทนาแสนสาหัสนานแสนนาน จนลืมญาติลืมทุกอย่าง วนเวียนอยู่ใน <coughs> ห้วงทุกข์อยู่นาน กว่าจะได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ในชาตินี้ รวมทั้งพวกที่ไม่อยากจดจำเองเพราะเหมือนฝันร้ายอยากให้ตนลืมอย่างหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งคือว่าเสวยสุขเวทนานานเกินไป ไม่ได้คิดสร้างสมบุญใหม่เพิ่มเติม พอหมดบุญเก่าจำต้องมาเกิดใหม่เป็นคน บ้างก็ลงนรกไปเลยก็มีตามกฎแห่งกรรมแบบนี้ก็จดจำอะไรไม่ได้เช่นกันอย่างดีก็แค่รู้สึกว่าคลับคล้ายคลับคลา หรือเหมือนเคยรู้จักแต่นึกไม่ออกบอกไม่ถูก ขอสรุปรวมยอดว่าการที่เราทุกข์มากหรือสุขมากก็ไม่ดีทั้งนั้นต้องอาศัยความพอดีคือมัชฌิมาปฏิปทา ว่ากันเพียงพอดีพอดี จะสบายกว่ากันมาก ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทีนี้ถ้าเราไม่รู้แต่อยากรู้กับเขาบ้างจะทำอย่างไร เราก็ต้องอาศัย การฝึกฝนตามวิธีการที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงแนะนำไว้ มีอยู่ให้เลือกปฏิบัติตามชอบทั้งสองหมวดแล้ว มีแนะนำสั่งสอนหลายสำนัก ถ้าตั้งใจจริง <coughs> ช้าหรือเร็วย่อมได้ผลตัวอย่างเช่นที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีที่พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณเถระ สอนวิชามโนมยิทธิเต็มกำลังครึ่งครึ่งกำลังอยู่ทุกวัน และสอนที่สำนักซอยสายลมพหลโยธินกรุงเทพทุกต้นเดือนเสาร์อาทิตย์ ที่ต่างจังหวัดก็พอมีอยู่เช่น อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาอำเภอท่าลานจังหวัดสระบุรีอำเภอเมืองจังหวัดยะลา สำนักที่ปฏิบัติในวิชาสารก็มีอยู่เช่นที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพเป็นต้น การปฏิบัติกรรมฐานเพื่อให้เกิดทิพจักขุญาณหรือมีมโนมยิทธิเพื่อความรู้เห็นเป็นวิเศษนั้น เป็นอัจฉาสัยของผู้เคยปฏิบัติในหมวดเตวิโชและฉละพิญโยมาก่อนแต่อดีต มิใช่ว่า วิสัยของผู้ปฏิบัติใจในหมวดสุขวิปัสสโกเป็นการแก้สงสัย สร้างความมั่นใจแก่ตนตามวิสัยอยากรู้อยากเห็นของจริงเพราะไม่พอใจเพียงแค่อ่านตำรา หรือฟังครูอาจารย์เท่านั้นอยากรู้อดีตไปทำไม ท่านสาธุชนที่รัก นอกจากรู้เพื่อแก้สงสัย เพื่อสร้างความพอใจที่ได้พิสูจน์ให้เห็นจริงด้วยตนเองแล้ว การรู้อดีตเป็นการรู้เพื่อละ นั่นคือทำให้เรารู้ซึ้งตามพุทธวจนะว่า เราเกิดมาเพื่อตายเราเกิดเกิดตายตายมานับชาติไม่ถ้วน บางชาติก็ร่ำรวยบางชาติก็ยากจนเข็ญใจ บางชาติก็มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่เป็นเจ้าคนนายคนสูงส่ง ก็ต้องตายทุกชาติแล้วก็ต้องเกิดอีกไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ทรงตัวเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ทรุดโทรมแล้วก็ตายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ลงนรกมากี่ขุมกี่หนเพราะกรรมใดให้ผลเจ็บปวดทรมานเพียงใด ควรแก่การหลาบจำไหม กฎแห่งกรรมมีอยู่ตายแล้วไม่สูญไม่มีอะไรสุขจริงมีแต่ทุกข์ตลอดกาล จนกว่าจะหนีนรกสู่สุคติที่ถาวรคือแดนนิพพานได้เท่านั้น เราต้องพลัดพรากจากของรักคนรักกี่ครั้งกี่หนทุกเช่นไรจากเป็นจากตายอย่างไรใครเคยเป็นญาติเรา เราเคยเป็นญาติใครทรัพย์สินที่เราหามาได้ที่สุดก็ไม่ใช่ของเราแม้เราจะรู้ระลึกได้ว่าเป็นของเราในชาติก่อน แต่กลายเป็นของคนอื่นในชาตินี้ จะ ไปทวงหนี้ทวงสิทธิ์มาเป็นของเราย่อมไม่ได้แน่ หรือว่าเราเคยเสียสละความสุขส่วนตัว กาย ใจและทรัพย์ เพื่ออิสระเสรีของผองเพื่อนร่วมชาติ ความสุขของผองประชา แต่พอเราตายไปกลับถูกนินทาจนเสียหาย กลายเป็นผู้ร้ายไปเสียโน่น นี่คือความเป็นอนิจจังของโลกและโลกธรรม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การรู้ระลึกชาติได้ ก็เป็นการยืนยันให้เข้าใจรู้เห็นสภาพแท้จริงของกายของโลก เพื่อให้เราได้เบื่อหน่ายในการเกิด คลายยึดถือในตัวของกู อันเป็นอุปาทาน ลดละตัวกิเลสตัณหาและความโง่ รู้ไม่จริงคืออวิชชา ซึ่งจะทำให้ตัดอกุศลกรรมออกไปได้ในที่สุด ทำให้มีความมั่นใจในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และรู้จักรักษาศีลห้า กั้นอบายภูมิไม่ให้ตนพลั้งพลาดลงไปอีก มีใจรักพระนิพพาน เพราะรู้ว่ามีอยู่จริงไม่สูญหายไปไหน เหล่านี้คือเหตุผลเพียงตามอาการของนักปฏิบัติจริง นอกจากนี้ การรู้ระลึกชาติจะช่วยสร้างสมานสามัคคีในกลุ่ม และมีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลก เพราะรู้ว่าพวกเขารู้สึกเจ็บปวด รักชีวิตเหมือนเรา และเราก็เคยเกิดเป็นบรรพบุรุษ เพราะเกิดก่อนของสัตว์พวกนั้นๆมาก่อน อย่างไรก็ดีท่านผู้ฟังที่รัก การรู้อดีตชาติได้ในบางครั้งก็เป็นดาบสองคม ถ้ารู้และยึดติดไม่ยอมละวางตามที่ท่านสอนไว้ ก็จะทำให้เพี้ยนและเฝือได้ เป็นส่วนให้ช่วยให้เกิดให้กิเลสงอกงามพอกพูนก่ออันตรายแก่ตนอย่างยิ่ง เป็นต้นว่ากล่าววาจาอวดโอ้อดีตและอ้างเรื่องราวต่างๆให้คนเลื่อมใสตน อ้างความเป็นญาติสนิทมาผูกพันเพื่อลาภสักการะ ยุยงให้เกิดการแบ่งกลุ่มแบ่งพวก กินในกันหลงตนเอง ทั้งนี้ก็แล้วแต่ แรงอกุศลของแต่ละบุคคลซึ่งไม่เหมือนกัน ท่านสาธุชน บุคคลที่ระลึกชาติได้เองมีทิพจักขุญาณเอง โดยไม่มีใครฝึกสอนให้นั้นมีอยู่ ที่เรารู้กันท่านหนึ่งก็คือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระสุธรรมญาณเถระ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้ว ท่านมีทิพจักขุญาณตั้งแต่เด็กๆ แต่ใน ตอนนี้ ก็จะยกเอาตัวอย่างของเด็กผู้หญิงน้อยๆคนหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันเธอสามารถมีทิพจักขุญาณ รู้เห็นเล่นกับเทวดาและมีการระลึกชาติ เธอคือเด็กหญิง อุรารัตน์ศรีนิน ประวัติของเด็กหญิงอุรารัตน์ศรีนินหรือน้องอุ เธอเกิดเมื่อ วันที่ 17 เมษายน 2523 เป็นลูกของนางแอลและนายชำนาญศรีนินมีนิวาสถานบ้านเกิดอยู่ที่บ้านบางเดือน ตำบลบางเดือนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางภาคใต้ของประเทศไทย อาชีพของพ่อแม่ของเธอคือทำสวนและค้าขาย เรื่องราวเปิดเผยขึ้นว่าน้องอุเป็นเด็กประหลาดในตอนนั้นเธอได้อายุได้2 ขวบ 2 เดือน มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อของในร้าน เธอก็ร้องหาว่าเป็นพ่อของเธอ ว่าผู้นั้นคือพ่อเตี่ยสี่ ทั้งที่นายชำนาญพ่อแท้ๆของเธอก็ยังอยู่ด้วยเธอร้องไห้ขอตามกลับบ้าน แม่ของน้อง อุเล่าว่าตั้งแต่เธอพูดได้มักร้องขอกลับบ้านเสมอๆเธอก็สงสัยว่าเกิดอะไรไม่ปกติกับลูกน้อยของเธอแล้ว โดยเฉพาะแม่แอลคิดไปว่าพ่อชาติก่อนของน้องอุตามมาจะเอาตัวคืนไปบางทีก็คิดว่าผีเข้าผีสิงลูกกำมัง จึงพาลูกไปหาพระสงฆ์ที่เคารพนับถือให้ทำพิธีรดน้ำมนต์ผูกข้อมือตามความเชื่อ อย่างเช่นให้พระครูประดิษฐ์ธรรมโชติเจ้าวาดวัดจันทประดิษฐ์ถารามรดน้ำมนต์ให้เป็นต้น นอกจากร้องขอกลับบ้านไปหาพ่อแม่แล้วเธอมักจะเล่าเรื่องที่ผู้ใหญ่ไม่เคยสนใจมาก่อนเช่นเรื่องสวรรค์นางฟ้าเทวดา เครื่องแต่งกายที่สวยงามบาปบุญ แถมชวนให้แม่นั่งสมาธิว่าสบายอย่างไรด้วย เมื่อเรื่องราวของเธอแพร่ไป จากปากต่อปากเป็นที่รู้กันจนมีพระสมุกระจ่าง ยืนยันว่าเธอพูดจริงทุกประการ เรื่องสวรรค์และการรู้เห็นของเธอเพราะมีข่าวว่าพระสมุกระจ่างเก่งในสมาธิ คณะของเราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้สนใจในความสามารถของเด็กหญิงน้อยๆคือน้องอุนิคนนี้ จึงเดินทางไปพบเธอเมื่อเดือนมิถุนายน 2529 ขณะนั้นหนูน้อยอายุได้6 ขวบ คณะของเราส่วนใหญ่